นั่งรอ มานั่งรอ นั่ง นั่ง เดี๋ยวกล้องพี่จะเห็นหนูไหมล่ะ อ่ะยืน ขอมือ ขอมือครับ สองข้างเลย เก่งที่สุด หนึ่ง สอง ฮึบ ว้าย <laughs> หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เก้าไม่กินหรอเก้า เก้า หนึ่ง สอง อุ๊ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อุ๊ย อุ๊ย หนึ่ง สอง หมดแล้วนะ อันเดียว พอแล้วนะ พอแล้วนะ หนึ่ง สอง ดูก้าวมอง มองยังกับเราเป็นอลิมันเลย ใคร เก้า หมดแล้ว หมดแล้ว พอแล้ว พอบอกว่าพอดูสิพี่ลุยทำไง <laughs> บิดขี้เกียจ อยู่ข้างล่างไม่ค่อยให้ตาจับหรอกค่ะ ถ้าอยู่ข้างบนพอได้เนาะ เนี่ย เห็นไหม <laughs> ไอ้ตัวนี้เป็นไงล่ะ ห่วงตัวค่ะ เจอใครเสียงดังไม่ได้เนี่ย เขาก็อยากกอดอยากเล่นอยากอุ้มนะ ห่วงตัว เขามาขอขนมตาแบบนี้นะคะ ที่เห็นในคลิปเนาะ เขามาขอขนมตาแบบนี้ค่ะ วันหนึ่งหลายรอบนะ แต่ก็ให้แค่ประมาณนั้น หาว <laughs> เพิ่งตื่น ไปดูกันค่ะ นี่ ต้นไผ่หลังจากซื้อมาได้1อาทิตย์ก็เป็นทรงนี้เลยค่ะทุกคน โกรนมาแล้วจ้ะ <laughs> แต่ตาก็รดน้ำนะ แบบรดน้ำคอย ดูแลมันอะ <laughs> แต่ก็ มันอยู่กับน้องไงคะ ก็น้องก็คอยแทะเล็มอยู่เรื่อยนะ ทั้งมารวยทั้งก้าวนะ อันนี้ก้าวตาจับตัดใหม่แล้วนะคะ วันนี้เป็นเช้าวัน วันนี้เป็นบ่ายวันอาทิตย์นะ ตัดไปตั้งแต่ช่วง6โมงเช้า ของวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะดูคลิปนี้วันไหนนะคะ ดูนั่ง นี่ตาเอาลงมาเพราะว่าก้าวไม่ค่อยได้กินนะคะ เพราะว่าพี่รวยจะกิน คนเดียวเขาชอบ แต่ก้าวไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ตาเปิดแอร์นะคะ เดี๋ยวตาปิด ประตูก่อน
ตั้งชื่อหลานฉันว่าซีเจ เม็กซี่หันมาบอกฉันด้วยอาการเหนื่อยๆ ก่อนจะขึ้นบิน ซีเจที่มาจากโคจูเนียร์แอนนาเบล เรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาดีนะคะ ฉันให้ความเห็น นี่ไม่มีความหมาย
ครับ
ละ
ครับ
ฉันบอกแม่ไปว่าถ้าไม่ให้ชื่อซีเจก็ใช้อาเจก็แล้วกัน หยุดเลยนะดอท เมแกนส่งเสียงบ้าง เม็กซี่พยักหน้าเห็นด้วยอยู่ข้างหนึ่ง นี่นายคนเดียวก็วุ่นวายจะตายแล้ว อย่าให้ลูกของฉันไปเป็นจูเนียร์ของนายเลยขอร้องละ
นี่
มารีน่าขำครืด ฉันก็หัวเราะ
แห้งดีนะคะ
อาหารของมารีน่าอร่อย
ปกติแล้วคุณหมอ
บรรยากาศ
นัดให้ไปวันจันทร์เนาะเอ้ย
ทุกอย่างอร่อยขึ้น
วันอังคารนะคะ วันที่23เนาะ
ทิ้งตัวลงบนเตียง
แต่ ตาเห็นว่า
ความเงียบอยู่หลายอึดใจ
มันแห้งแล้ว
ทำอะไรอีกแล้ว
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรอถึงขนาดนั้นนะคะ
นอนไม่ต้องล้างไม่
ตาก็เลยใช้กรรไกรตัดเองเลยเนาะ
คลี่คลายและ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า
ของอีก
ตามีกรรไกรที่ตัดขนจมูก
นั่งนิ่งอยู่ได้ครู่เดียว
อันนั้นมันจะไม่แหลมนะคะทุกคน
ขึ้นมา ธุระของฉันตอนนี้มีอย่างเดียว
เดี๋ยวตาพาไปให้ดู
และมันกลายเป็นธุระ
อ่ะขึ้นเตียงสิจ๊ะ
ไม่ต่างกันเลยไปจาก
เย็นขนาดนี้คุณเธอ
ของ
เปิดแอร์ให้แล้วค่ะคุณชาย
อีกแล้ว นั่นคือการตั้งใจเรียนหนังสือให้ได้ความรู้และเพลงสวยๆค้นหาตัวเองเพื่อที่จะได้เลือกทางเดิน ในความคิดมหาวิทยาลัยอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
มืดหน่อยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเป็นกรรไกรแบบนี้นะคะ
ฉันจึงเริ่มทำสิ่งที่เคยชินที่สุด
มันเป็นกรรไกรตัดขนจมูกเนาะ
นอกจากการล่าคือการหยิบหนังสือเล่มโตที่อ่านค้างไว้มาอ่านต่อ
เนี่ย มันก็ไม่คมนะคะ
ชีวิตฉันในช่วงสัปดาห์ต่อจากนั้น
ไม่โฟกัส
เป็นความธรรมดาที่ยิ่งกว่าธรรมดาที่ผ่านมาเสียอีก นอกจากการ ดอนขึ้นเครื่องไปเยี่ยมแจ็ค
ไม่โฟกัสล่ะ เธอ
ที่โรงพยาบาล 2-3 ครั้ง
ก็นั่นแหละประมาณนี้เนาะ
ฉันก็ไปโรงเรียน ทุ่มเทสมาธิในคลาส
เนี่ยจะเห็นชัดนะคะ
ตั้งใจทำการบ้าน
นี่นะคะ มันก็จะไม่แหลมเนาะ
และอ่านหนังสือ
ไม่เหมือนทำกรรไกรธรรมดานะคะ
ทบทวนอย่างครบถ้วน แต่เวลาก็ยังพอมีเหลืออย่างน่าเจ็บใจ
ก็จะไม่ทิ่ม อันนี้คือ
ฉันเข้าใจแล้วว่า
ซินเดอเรลล่า
ทำไมทางโรงเรียนถึงสนับสนุนให้มีชมรม
ฟังนิยายตัวเอง เสียงตัวเองเมื่อก่อนแหบแหบ
แล้ว ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไร
ไม่ค่อยได้นอนเนี่ย
ฉันถึงกับเคยไปเดินช้อปปิ้งเป็นเพื่อนเชอรี่ด้วยซ้ำ
ก็ประมาณนี้นะคะ
มาไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เดาได้
ทุกคน
เชอรี่ก็ได้ของเล่น
ปล่อยให้เขาพักผ่อนกันนะคะ
ส่วนฉันได้หมวกชายธงมาใบเดียว
โอ้ยอ้วน
กลับมาบ้าน
อ้วนจริงๆ
หลังจากเราแยกกันที่ลาสเวกัสได้1 สัปดาห์ พร้อมกับแจ็คที่ออกจากโรงพยาบาลมาพักอยู่ที่ตระกูลโช ที่บ้านของตระกูลโช
เมื่อก่อนนี้ไม่ได้เลยเข้าใกล้เราจะวิ่งหนีนะคะ
และเมื่อได้กลับมาค้างที่บ้านด้วยกัน ก็กลายเป็นว่าฉันไปนอนหลับอยู่บนเตียง
เดี๋ยวนี้เริ่มค่อยๆชินทีละน้อยนะคะ
ไม่ฉันไปข้าง
ตาไม่ได้เปิดหน้าต่าง บานหนึ่งนะหมายถึงม่าน
ไม่ทันรู้ตัว เขาก็กลายเป็นสามีภรรยา
เนี่ยค่ะเริ่มเดินหนีแล้วเห็นไหม
ที่นอนอยู่ห้องเดียวกันไปแล้วอย่างเป็นธรรมชาติ
เขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลางคืนก็นอนด้วยกันนะทุกคน
ความตายของฉันได้อย่างไร
เขาก็ไม่รังเกียจเดียดฉันตาหรอก
แต่วิธีการนี้มันออกจะ
เขาจะเป็นอย่างเงี้ย
จนฉันรู้สึกแปล ถึงแม้จะไม่ได้มีท่าทีอยากจะจับฉัน
เหมือน ยังไม่ชินที่เราจะเข้าใกล้เขาอะไรประมาณนี้
อีก ในทางใดเลยก็ตาม
ลองนั่ง ยอม
ฉันตัดสินใจถามไปตรงๆเนทกลับหัวเราะร่าใส่หน้าฉัน
เก่ง เก่งที่สุด
เนทกลับหัวเราะตัวเองชัดเจน
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ฉันเป็นนักธุรกิจแท้ๆเขาว่า
ไป ตาปล่อยให้เขาพักผ่อน
อะไรที่เสี่ยงขาดทุน
ตาก็ต้องเขียนนิยายแล้วค่ะ
ไม่ทำหรอก ฉันไม่ได้อยากมีเธอแค่แป๊บเดียว
ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วเนาะแล้วตาเพิ่งเสร็จงานนะคะ
ฉันอยากเป็นของเธอตลอดชีวิตต่างหาก
เหนื่อยก็เหนื่อยค่ะ
ไม่ใช่แค่เธอด้วยพูดทั้งหมดเท่านั้น
แล้วเพิ่งจะฟื้นจากอาการ
ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นฉันถามงงๆเนท
ป่วย นะคะ
ยิ้มพลางพยักหน้าอย่างมั่นคงเขา
ก็ป่วยแบบ มันเริ่มจากที่พ่อไอนะคะพ่อเขาไอแล้วก็มีเสมหะอะไรประมาณนี้
ถ้ามันเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาเธอนั่นแหละจะเป็นฝ่ายลำบาก
แล้วแม่ก็เริ่มติดเพราะเขานอนด้วยกันไงคะ
อีกอย่าง
แล้วตาก็
ฉันอายุเท่านี้
แบบ
หรือ
อากาศเดียวกันนะคะในบ้านใช้อากาศเดียวกันก็เลย
ว่า ไม่ได้ อะไรมากเขาว่า
ติดไปด้วย
ด้วยดวงตา
ก็ประมาณนี้นะคะ
และณเวลานั้นล่ะ
ไปละ รูปหล่อ
ฉันไม่ได้อยากเป็นฝ่ายบอก
ขอบคุณที่ติดตามทั้งคู่นะคะทั้งสองตัวเนาะ
อยากเธอจะไหน ฉันอยากให้เธอบอกรักฉันด้วย
ก็
ถ้าเพื่อสิ่งนั้นแล้วก็
อะไรครับ
จะรออีกตั้ง
พอแล้ว
ว่าแล้วเขาก็รวบตัวฉันไว้กอดแนบอก